สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคย คลิปเอ๋ใส18บวก มีคนถามว่ากินเจเราจะงดถ่ายหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเพราะเอ๋ใสจะถือศีลมากน้อยแค่ไหนเราถามกับเธอเอง อ่ะ พบกับเราเลยค่ะ เอ๋ใส18บวกค่ะ
ตายแล้วบัดน้อย อ้ายแม่ใจบดี พอเนี้ย พอฮะพอไอ้น้อยเนี่ยไอ้น้อยขาวๆเนี่ย
บอกเขาสิอะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่อ
อะไรอ่ะคุณแม่มันไม่เห็น
อันนี้น่ารักกว่าแม่
แม่นางเป็นคนที่ไหนนะ เป็นคนลำปางไอ้น้อยเนี่ย
ชื่อโซเชียลชื่อโซเชียลว่าอะไรชื่อโซเชียลอะไร
อ้า ย อ้ายแม่ใจบดี วันเนี้ย
ดอก
เหมือนห้องเพลงของปีฟังไม่ใจบดีคอยไอ้น้อยนี่จะแดงขนาดเลย
ดัดฟันด้วยดัดฟัน
อ้ายแม่ใจบดี มันนี่คนเนี่ยมันจะต้องใส่บ็อกเซอร์อันนี้คลิปนี้ก็ลดคลิปกินแม็กโอ้ยนะ กินแม็กกินแม็ก
อ่ะแย่งแย่ง
ป้าจะกินร้าน
อุ้ยแบบน้อยเหยมาคือป้ากินเห็ดดีๆ อ้าย เหมือนห้องเพลงคือป้าพอป้าใจบดี
ใกล้ไปเปล่า
กูจะลอกเอาเตวออก กูจะลอกโคยเฮ้ยตึงกูจะดมโคยแบบ อุ้ย กูจะทางหนังไข่กูจะลอกปืดหนังไข่ขึ้นนะ ลิ้นเตาะไข่ไปซ้าย ไข่ไปขวา เอาไข่มารวมกันตรงกลาง แล้วหน้ากูจะถูตรงง่ามขาง่ามตูดนะกูจะถูแบบ โอ้ยกูจะนอนดมโคยอยู่ฮะนะกูจะนอน ดม โคยจูบโคยอยู่ฮะนะบัลล่าเฮ้ยบัลล่าแม่ใจบดี
อันนี้เล่ายังเนี่ย
แม่ใจบดีแม่ใจบดีไม่เคยได้ แม่จะเอาปากเขาช่อนโคย นี่เด็กอย่างนี้มันต้องไม่ใส่กางเกงในเนาะ
ใส่บ็อกเซอร์
ต้องใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหม อุ้ยกูจะถอกโคยให้ตึงกูจะดูด
ต้องบ็อกเซอร์จะมีกลิ่นอุ่นๆนะเชื่อกูสิ โอ้โห
พาไปกินแม็กใช่ไหมกูจะพาไปเลี้ยงเลยอีดอกทุกวันเลย ใจไม่ดีอีดอกแล้วมึงดูสิใส่ชุดละรอดออ่ะ
ชื่อโซเชียลชื่อว่าอะไร
นี่ อันนี้ก็ใส่ชุดนักเรียนทำแล้ว ดูป่ะ โอ้ยอีแม่ใจมาดี เอา ใส่แล้วอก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 มันจะเกิดอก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 มันน้อยหอย มึงคือดูสภาพหลับตาดูนะใส่กางเกงนักเรียนอ่ะแล้วค่อยปลด เข็มขัดออกแล้วก็รูดซิปออกมาแล้วเอามือควักควยแล้วควยจะต้องมีกลิ่นแบบกลุ่มนิดนิดพูดถูกไหมเสร็จปุ๊บนะก็ลอกควยเนาะแล้วก็เอานิ้วแตะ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 แล้วก็ ถูกใจแตะแตะอีกทีนึง เอาควยมาเลยจ้ะ ป้าจะเป็นลม โอ้ยป้าจะเป็นลม ป้าจะเป็นลมแล้วดูดคุยนะแล้วก็ถ่างหนังไข่ให้ตึงนะลิ้นเลียไข่ข้างซ้าย
ดื้อด้วยเปล่า
ไข่ข้างขวา แล้วก็ ต๊อกไข่ร้อยทีตกนับใหม่พร้อมกับดมง่ามแล้วลูดแดงๆแล้วก็ลูด น้ำแตกเสร็จปุ๊บกูพาไปกินแม็กเลยค่ะจริงๆหนูคนเนี้ยจริงๆ FC จริงๆนะจ๊ะฉันอยากได้เด็กคนนี้จริงๆค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย